สวัสดีค่ะ วันนี้จอยพาทุกๆคนมาอยู่ที่ร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านนะคะ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับวัดสะตือ อยู่ที่ตำบลจำปาอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาจากทางท่าลานนะคะ จะถึงวัดสะตือก่อนนะ ออกจากวัดสะตือเลี้ยวซ้ายมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะเจอร้านลำดวนเลยค่ะ แต่ถ้ามาจากทางท่าเรือก็จะถึงก่อนวัดสะตือห่างจากวัดสะตือนะคะหนึ่งร้อยเมตรเหมือนกันนะ มาง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวจอยพาเข้าไปดูในร้านกันนะคะว่าร้านนี้จะสวยขนาดไหนและมีอะไรน่ากินบ้างไปกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมนูแนะนำของที่นี่มีอะไรบ้างคะ
อ่าเมนูแนะนำของที่นี่ก็จะมันก็จะแยกเป็นสามแบบเนาะมีแบบ
ค่ะ
เป็นโซดา แบบไม่ใช่กาแฟแล้วก็เป็นกาแฟถ้าเป็นกาแฟดำเนี่ย เอาเป็นตัวขายดีก็จะเป็นตัวอ่า Orange Americano กับกับ Coconut Americano ก็คือเราจะใช้
อืม
น้ำมะพร้าวที่เฉาะจากลูกเลยครับไม่มีเพิ่มหวานไม่มีอะไร
อ๋อ
หวานตามธรรมชาติหวานตามฤดูกาลเลยครับผม
ค่ะ
ส่วนส้มนี่ก็จะเป็นเป็นอ่าเป็นส้มแมนดารินส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มหวานเหมือนกัน
ไม่เพิ่มหวาน
ใช่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบถ้าเป็นอ่าเมนูนมขายดีสุดเนี่ยจะเป็นมัทฉะชาเขียวครับ
มัทฉะชาเขียวอ๋อ
มัทฉะลาเต้ ใช่เพราะว่าเราใช้ผงมัทฉะ พรีเมียมอยู่เหมือนกันก็หอมเข้มข้น ส่วนเมนูโซดาก็จะเป็นอ่า น้ำผึ้งมะนาวโซดา
อ
ที่ขายืดี
ม
พีชเสาวรสโซดาอะไรประมาณเนี้ย
โอเคเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาตัวเมนูโซดาเมื่อกี้ค่ะที่บอก
อ่ามีพีชเสาวรสโซดาอ่าน้ำผึ้งมะนาวโซดาบ๊วยมะนาวโซดา
เอาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวโซดานะครับเอสเปรสโซ่เย็นนี่ทานหวานไหมครับปกติเราจะถามลูกค้าก่อน
ค่ะ
เพราะว่าหวานน้อยหวานมากทุกคนไม่เท่ากันแต่ปกติโดยหวานปกติของร้านเนี่ยก็แทบจะไม่หวานแสบคอไม่อะไรแล้วครับ
งั้นเอาปกติค่ะ
ได้ครับ
โอเค ที่นี่มีเมนูอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีอาหารด้วยอาหาร
ตัวไหนแนะน
ที่แนะนำจะเป็นพวกขนมจีนครับจะมีขนมจีนซาวน้ำขนมจีนเขียวหวานไก่ขนมจีนน้ำยาปูและก็ขนมจีนน้ำพริก
ำอืม
คือคือที่เป็นขนมจีนเนี่ยเพราะว่า วัดสะตือเนาะเวลาเขาแก้บนเนี่ยเขาจะแก้บนกันด้วยขนมจีนบ้างไข่ต้มบ้างแล้วก็ยายผมอะคุณยายลำดวนน่ะ
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่
แกก็เป็น แม่ค้าขายขนมจีนเก่า
อืม
แล้วก็เลย ได้สูตรคุณยายมาด้วยครับ
แสดงว่าคุณยายก็คือคุณยายลำดวนเนี่ยคือเป็นชื่อร้านเอามาจากชื่อคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อคุณยายครับชื่อร้านคาเฟ่ลำดวนลำดวนก็คือชื่อคุณยายเพราะว่า
อืม
พี่น้องคุณยายเนี่ยอยู่ในซอยบ้านไร่หมด
อืม โอเค เมนูก็มีหลากหลายนะคะแต่ว่าจะเป็นเมนูเน้นในเรื่องของ ขนมจีนนึงเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่นะคะวัดสะตือเนี่ยจะอยู่ใกล้วัดสะตือมากๆแล้วก็ที่วัดสะตือเนี่ยเขาจะใช้ขนมจีนในการที่จะมาแก้บนกันนะคะ ได้แล้วค่ะที่สั่งไปเมื่อกี้มาค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งว่าเราจะนั่งมุมไหนดีเพราะว่าที่นี่มีมุมให้นั่งเยอะมากเลยนะคะ มาค่ะ สำหรับที่นี่นะคะเขาจะมีกิมมิคอีกหนึ่งอย่างนะนั่นก็คือเขาจะมีเสิร์ฟ welcome drink มาให้ด้วยซึ่งจะเป็นน้ำเก๊กฮวยหรือว่าเป็นชานะคะแล้วก็จะเป็นขนมนี่นะคะจะเป็นขนมแต่ปกตินะคะขนมที่เขาเสิร์ฟนะของที่ร้านน่ะจะเป็นขนมกลีบลำดวนค่ะเป็นชื่อเรียเป็นชื่อเดียวกับที่ร้านนี้เลยแต่ว่าวันนี้เนื่องจากขนมกลีบลำดวนหมดแอบเสียดายมากๆเลยนะคะเขาก็เลยเสิร์ฟเป็นขนม เอ บี ซี แทนเนาะ อ่ะทีนี้เรามาชิมกันดูนะคะว่าเมนูที่จอยสั่งเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างกาแฟค่ะ นะ อืม เข้มข้นมากๆเลยค่ะใครเป็นคอกาแฟนะบอกเลยนะคะต้องชอบมากๆเลยนะ แล้วก็อย่างที่นี่เขาบอกนะคะว่าความหวานของที่นี่ถ้าจะเป็นความหวานปกตินะคะก็ไม่ถือว่าแบบว่าหวานมากจนเกินไปนะคะถือว่ารสชาติกำลังดีเลยละค่ะ มาต่อด้วยเมนูมะนาวโซดาของจอยนะคะ หืม เปรี้ยวซ่าถูกใจมากๆเลยค่ะ และ อีกหนึ่งเมนูที่ ไปที่ไหนนะคะจอยก็จะชอบกินมากๆเลยนั่นก็คืออันนี้ค่ะบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนั่นเองนะ มาชิมค่ะ อื ฟินนะทุกคน อร่อยมาก คือไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะ รสชาติกำลังดีเลยอะ โอเค เดี๋ยวจอยขออนุญาตกินต่อแล้วนะคะ และเดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกันค่ะ เห็นไหมคะทุกคนค่ะที่นี่นะร้านลำดวนคาเฟ่นะคะ ด้านในร้านน่ะน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยเนาะแถมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มก็ยังอร่อยด้วยนะ รวมไปถึงขนมเค้กอร่อยมากๆค่ะ ทีนี้นอกจากบรรยากาศในร้านแล้วนะคะ เขายังมีในโซนที่อยู่ด้านนอก ให้สำหรับนั่งเล่นหรือว่านั่งทานอาหารทานเครื่องดื่มกันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆร้านด้านนอกกันค่ะ ตรงจุดที่จอยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าหันหน้าเข้าร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือนะ ตรงนี้จะมีโต๊ะตัวใหญ่ที่เอาไว้สำหรับนั่งคุยงาน นั่งจิบกาแฟเคลียร์งานได้นะคะ ในจุดจุดนี้นะ แล้วก็ยังมีทางเดินให้เดินเล่นถ่ายรูปกันได้ด้วยนะคะ โซนนี้เป็นโซนด้านขวานะคะ ถ้าหันหน้าเข้าทางร้านนะ มีมุมสำหรับให้นั่งเล่นด้วยค่ะทุกคน แล้วก็โซนนี้นะคะมีโต๊ะมีที่นั่งให้เยอะมากๆนะ ก็สามารถที่จะมานั่ง กินนั่งดื่มกาแฟนะ หรือว่าดื่มเครื่องดื่มกันแบบว่าชิลๆมากเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ โซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่สำหรับนั่งชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปได้เนาะด้านนี้จะอยู่ทางด้านขวามือของร้านนะคะถ้าเกิดว่าเราหันหน้าเข้าไปทางร้านนะจะอยู่ด้านขวามือเนาะแล้วก็จะอยู่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างที่จะไปห้องน้ำของที่นี่ด้วยนะคะก็สรุปง่ายๆเลยนะสำหรับที่นี่นะคะลำดวนคาเฟ่หรือว่าคาเฟ่ลำดวนนะเป็นที่ที่มีครบนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนแอร์นั่งเย็นๆชิลๆด้านในนะหรือว่าจะเป็นโซนที่นั่งด้านนอกกินบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เครื่องดื่มขนมเค้กอาหารนะคะแล้วก็อาหารเมนูแนะนำของที่นี่ก็จะเป็นเมนูขนมจีนนะแล้วก็ยังมีของทอดอะไรด้วยนะคะก็มาลองชิมกันดูนะคะคือถ้าเกิดว่าใครมาไหว้พระที่วัดสะตือนะคะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะสำหรับที่ร้านนี้ลำดวนคาเฟ่ค่ะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่อง Joy Style ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้รู้เวลาที่จอยลงคลิปใหม่ๆนะคะเพราะว่าจอยจะลงคลิปที่เกี่ยวกับที่กินที่เที่ยวและก็ที่พักนะใครอยากรู้สามเรื่องนี้ต้องกดติดตามไว้นะคะโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ